ให้เป็นนางแบบไปนั่งรอก่อนเนี่ย ก่อนที่จะใส่ไม่ได้ผ้าผืนเนี้ย อ่ะ รอ นั่งลงสวยๆ นั่งลงสวยๆ นั่งลงก่อน สวยๆอ่ะ สวยๆทำไงพาเพลินเคยทำได้นี่ โอ๊ยกัดตีนกัดมือไม่เอาพาเพลินเคยทำได้อ่ะทำยังไงทำยังไง <laughs> ไม่ได้แล้วนางแบบรวนปวนแล้วนางแบบแปรปรวนรวนเลแล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วทำยังไงก่อนทำยังไงก่อน นั่งลง <laughs> ไม่ได้แล้วนางแบบ เนี่ยแล้วน้องๆถามหาปฏิทินพาเพลิน ไม่มีนะคะ ปีนี้ทำไม่ได้ค่ะ ดูสินางแบบมันไม่ได้นิ่ง โอ้ย นี่ นั่งก่อน นั่งรอก่อน เดี๋ยวให้ไปนางแบบต้องไปนั่งก่อน นั่งก่อน นี่ นั่งรอ รอ หนึ่ง แม่นับนะ สอง สาม สี่ ห้า หก ยังหกเอง ยังไม่สิบเลย ไปนั่งก่อน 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 เอาใหม่ เอาใหม่นะ action หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> ไม่ได้เหรอ <laughs> เดี๋ยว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 ให้ เดี๋ยวให้ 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 sit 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 สวัสดีค่ะก่อนเนี่ย ให้ก่อน ให้รางวัลก่อน สวัสดีค่ะก่อน ไม่ใช่ ไม่แย่งจากมือ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะแม่ก่อน ไม่เอา ไม่แย่งจากมือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ นี่ ต้องทำอย่างนี้ก่อนนะ แล้วไปทำให้ที่สวยๆอีกทีนึงนะ นะ ไปนั่งสวยๆอีกทีนึงนะ อ่ะ ไปนั่งสวยๆให้แม่ก่อน ไปนับให้แม่นับก่อน อ่ะ พาเพลินเก่ง พาเพลินเก่ง นั่งลง นั่งลง นั่งสวยๆ ไม่ได้แล้ว ไม่มีแล้ว ไปนั่งก่อน มันงั้นไม่ได้รางวัล ไม่ได้รางวัล จะมางับมือแม่ทำไม no no ไปเอาใหม่ ใหม่ พาเพลินเก่งนะ แม่นับนะ หนึ่ง สอง อย่าเพิ่งรอ สาม อย่าเพิ่งรอ สี่ ห้า <laughs> ไม่ได้อะโอเค โอเค อ่ะ นั่ง สวัสดีค่ะก่อน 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 ไม่ให้ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ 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 เออ เอาไป โอเค เห็นไหม มันไม่ได้แล้วภาพนิ่งอ่ะ โอเค ไหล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  <laughs> หมดแล้ว บอแบะ บอแบะ ไม่เล่น ไม่กัดมือ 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 พอ พอ เจ็บ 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 พาเพลิน นี่ แขวมันเยอะ เห็นไหมเนี่ย แขวเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย แขวมันเยอะเนี่ย มันเจ็บ โอเค ไป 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 ไม่ต้องกระโดดขึ้นโซฟานะ แม่ยังไม่ได้ปิดหน้าร้านแม่ อ่ะ นอนไปเลย สาแต่งตัวสวยให้ถ่ายรูปสวยๆ ไม่มี ไม่มี โดดไปโดดมาทำไมเนี่ยโดดไปโดดมาทำไมเนี่ยฮะ โดดไปโดดมาทำไม โดดไปโดดมาทำไมให้แม่ดึงให้เหรออ่ะอ่ะแม่ดึงให้อ่ะดึงอ่ะดึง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 ให้คนสวยดึงให้คนสวยดึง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 แม่แย่งแล้ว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 ขอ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 ได้ไหม ขอได้ไหมเดี๋ยวแคลหลุดนะดึงแรงอ่ะ อ่ะเอาสิอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 มีแรงเหรอ แน่เสร็จแม่ ค่อยๆลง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  เอาขึ้นมาใหม่ไหม มา ไม่ต้องไปมองบนนั้นโอเค <laughs> พุ่งชาร์จอีกแล้ว พุ่งชาร์จอีกแล้วพ่อเจ็บจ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 บ คัดคัดคัดนักแสดงเกเรคัดคัดนักแสดงเกเรต้องคัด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  อ่ะงับหางตัวเองเครียดอะไรอ่ะงับหางตัวเองอ่ะ ฮะ เครียดอะไร พาเพลิน เดี๋ยวเตรียมลงกินข้าวแล้วจะห้าโมงแล้วไม่ต้องปีนขึ้นมา ไม่ต้องปีนขึ้นมาไม่ต้องปีนขึ้นมาไปเตรียมลงไปกินข้าวไม่ต้องปีนขึ้นมาแน่เนี่ยก็อย่างเงี้ยพอเรียกเล่นด้วยแล้วเป็นแบบนี้ก็กัดตลอดอ่ะพาเพลิน ว่าใครอยากจะเล่นด้วยวะ พอ ลงไปกินข้าวเลย ไม่ต้องมามองเลยให้เวลาเล่นสิบนาทีจะลงไปกินข้าว หงายหลังลงไปนะนั่นน่ะตูดหมิ่นแล้วนะไม่ต้องเข้ามาหยุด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  หยุดหยุดตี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 ไปเลยตีตี ฮึมฮึม แผ่นรองฉี่อยู่ตรงนี้ก็ลากไว้ตรงโน้น เข้ามาสิเข้ามากระโจนมาตบ เออเออเออ อื้อหือพลัง เหยียบเละเทะห้องอ่ะวันวันหนึ่งอ่ะ ไปดิตรงนู้นเลยดิเสร็จจะได้ใส่เสื้อผ้าไปเลยยังไม่ต้องมากระโจนใส่ยังยังโซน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  เออหายหมดแล้ว เออ ยังยัง ยัง ไปเลยยังยังยัง ยังอีก ซนซน อ่ะขี้มาที่ตรงนี้มาขี้ตรงนี้มาขี้ตรงที่ปูมาเลยมานี่เลยจัดการก่อนมานี่เลยมาขี้ตรงนี้ขี้ตรงนี้นะ เป็นไงเลืออกมาเล่น หมดฤทธิ์แล้วสิ ฮะ หมดฤทธิ์แล้วสิทำตาขวางทำตาขวาง ฮึม กินไม่เลียวไปกี่ครั้งวันเนี้ย ฮึม ซนจริงๆซนจริงๆ อ่ะแม่งจะบอกว่าเล่นลูกมาเล่นต่อนะ นอนไปเถอะนอนนอนนอนแม่จะเก็บเข้าตะกร้าแล้ว นอนนอนนอนแค่นั้นแหละนอนไปเลยโอเค นอนซะนอนซะอ้าซ่าเลย ไอ้บ้า โอ้โห หมาบ้า ไม่ต้องเอามา ไม่ต้อง ดูมันนะ ดูมันนะ แล้วมันก็นอนบนหน้าอกแม่โอ ฮะ ไม่ต้องมายุ่งกับรีโมทแม่ ไปเล่นกับเป็ดแกนู่น จะเอาขึ้นมาหาแม่ทำไมเนี่ย ฮะ จะเอาขึ้นมาทำไม ดูมันนะ แล้วต่อไปตัวใหญ่กว่านี้จะทำยังไงเนี่ยแม่เนี่ย ฮะ เออ ดีมาก ที่ถูกฉี่ถูกที่ เก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวเช็ดจิมก่อน มากลับมาซะ เออ เออ ดีมาก จบ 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 พอ พอ พอแล้ว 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 จัดการหมาก่อนค่ะ อะไร อะไร โอ๊ย ไปเลย ลงไป ลงไป นู่น นู่น ไปหาปลานู่น เออ ไม่สนแล้ว เออ พอแล้วให้มันอยู่ของมันสงบสงบอย่างนั้นแหละ ป้าเข้าห้องน้ำไปเลย สงบไปเมื่อกี้มันน่านกัดแขนกัดขากัดหน้าจิกหัว โอ้โห <laughs> ส่งคืนเขารับทันไหมเนี่ยเขารับไหมตอนเนี้ย โอ้โห ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ยิ่งโตยิ่งดื้ออ่ะ เนี่ย ยิ่งโตยิ่งดื้อ เออต้องเอาขึ้นมาข้างบนที่นอนด้วยนะ อืมอืมอืม คาบขึ้นคาบลงอ่ะเป็นสเต็ป อืมหืมอันนั้นของเขานะ อันน่ะมาแบบตัวโปรดเขาเลยนะน่ะ แรงเยอะ มานอนมาขึ้นมาเอาขึ้นมานั่นน่ะน่องไก่อ่ะ ไม่เอาละฉี่ฉี่ฉี่ดีมากเก่งมาก ฉี่ในที่ตัวเองเก่งมากให้ปลาเช็ดจิ้มหน่อย <laughs> เดี๋ยวกางเกงป้าหลุด นั่นน่ะเนื้อหลุดไหม ไม่จบนะมันยังไม่จบนะมันยังไม่จบนะไปไปเลย ไปไปวิ่งนู่นไปวิ่งอยู่ข้างล่างนู่นไม่ต้องลงมาไม่ต้องมากัดไม่ต้องมากัด ไป พอได้แล้ว พักผ่อนได้แล้วเข้าใจป่ะ